สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเดินตลาดนัดวชิรานะคะ ก็จะมาหาซื้อกับข้าวแล้วก็ อ่าของเตรียมขายพรุ่งนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผักบัว ลอตเตอรี่ ไก่ ไก่ไก่สด กุ้งเต้น
เต้นค่ะยำ
ยังไม่เจอของที่ถูกใจนะคะ นี่ก็จะเป็นปลา ปลาเล็กปลาน้อย น้ำร้อนก็น้ำแข็งใส ตลาดนัดยามเย็นนะคะ ที่ตลาดวชิราลงกรณ์ ตำบลหนองน้ำตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่องนะคะ มะเขือ แตงกวา
มีดนตรี
อ้าวเออ อย่าจะถ่ายให้จบ นี่ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่ ขนมปังเบเกอรี่นะคะ ร้านหมู แต่ว่าหมูเราซื้อมาจากในตลาดปากช่องแล้ว แมสผ้า แมสเออแมสเราหมดนี่นา
เอานี้
อืม เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ พริกแห้ง ตรงนี้ก็จะเป็นของใช้ในครัวเรือน นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สามสิบห้าบาท อันไหนลดน้ำหนัก หืมหืมไหนลดน้ำหนัก
หนึ่งไม้เร็วๆเร็ว
อันนี้ปลาแห้ง ทางส้มตาม
แม่ เลิกถ่ายได้ยัง
เดี๋ยวมาล้างล้างไข่ก่อนแป๊บเดียว
เอา
เอาไข่ ต้อยเอาเบอร์สามหนึ่งแผง เอาไข่นี้ด้วย อันนี้ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า อ่ะล้วงเอา
จะแตงกวา เอาแบงค์นี้ใช่ไหม
อะ อะไร
เอาแบงค์นี้ใช่ไหม
ไม่เอาไปแค่สิบบาท นี่ไข่เยี่ยวม้า เลือกไข่เยี่ยวม้าก่อน ไข่เยี่ยวม้าสามใบยี่สิบนะคะ อันนี้ร้านประจำ แกง ไข่เบอร์สาม ใช้ไข่เบอร์สาม ซอสหอย ซอสหอยไว้ไปผัดผัก บรรยากาศนะคะ อ่า เดินต่อ อันนี้ร้านเนื้อ ร้านผักนะคะ ว้าว มะนาว แพงมาก เอาไม่พูด มะนาวแพงค่ะช่วงนี้
แม่เขา
อุ้ยอย่าโดนไข่แม่
เขากำลังจะเดินมา
อ่ะก็เข้าใจมะนาวแพง ก็แพงจริง มะขามหวาน สามสิบบาท กินไหมมะขามหวาน เดี๋ยวกินมะขามคลุกเนาะ
ไม่
นี่ร้านกับข้าว
ไม่เอาเลย
ร้านปลาทู นี่นะคะ เป็นตลาดนัดที่มาเดินทุกวันเลยนะคะ เพราะว่า เดินแล้ว นะคะ ราคาของก็ไม่แพงมากนะคะ นี่ไงผักโขม ผักโขม ผักโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครแล้วนะ
มีแตงกวาปะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอาผักขม
แตงอันนี้
ดันเก่งออกไปหาเขา
แตงร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผักขม ผักขม
เอาแตงใหญ่อะแตงใหญ่
ผักโขมมีประโยชน์นะคะ
เดี๋ยวคนซื้อไปซื้อของนะลูก
<laughs> เอาผักโขม ผักโขมสองกรัม
ถุงสองกรัมพ่อถุงใหญ่
เดี๋ยวก็ อันนี้แตง แตงถุงเท่าไหร่คะแตง แตงสิบบาท หนูจะเอาแบบนี้เหรอ แตงสิบบาท แตงกวา เป็น เป็นแตงร้านนั่น
นี่ของเรากินไม่มียาดีเนาะ
อะ แตงร้าน ได้ได้ค่ะ เป็นเท่าไหร่ สามสิบเนาะ ค่ะ อ่ะน้องเมย์จ่ายให้แม่นะ สามสิบบาทจ่าย
ก่อนจ้าของไม่ไหม้ค่ะ
ผักบ้านๆผักปลอดสารพิษ
ตามใหม่ทุกตามจ้าไม่ได้ฉีดยานะคะปลอดสารพิษค่ะ
สามสิบ ไม่มีเหลือสิบหรอ นี่นะคะ อ่ะ ไป ถือกระเป๋าให้แม่เลย อ่ะ เดินถือมา เดินไปเรื่อยนะคะ ขายปลา นี่ยังเดินไม่ เดินยังไม่ อ่า สุดตลาดเลยนะ
เท่าไหร่ส้มไอ
มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่เขามาขาย อันนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้ารองเท้ามือสอง
สามตัวนี้เพิ่นหารกัน
มีซุ้ม
ตัวนี้เอามากัน
ซุ้มยาดอง
ใบดีเนาะ แต่ก็เอาเดี๋ยวหาเก้าไว้แบ่งกัน
ส้ม ส้ม ส้มเราหมดเลย หมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นส้ม นี่ไง แม่จะกิน ซื้อส้มดีกว่า ส้มตัดแก่ ส้มตัดแก่เลย ชอบอย่างเงี้ย ส้มตัดแก่หวานดี น้องมาจ่ายให้แม่สามสิบห้าบาท
หนูก็ไม่ว่าง
อ้าว ไหนกระเป๋าตังค์ วางไว้ก่อนสิ สามสิบห้าบาท เดี๋ยวซื้อส้มก่อนนะคะ ไปต่อ ร้านปลาทูก็มีอีกร้านหนึ่ง ถุงเท้า ไส้กรอก ไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็นสินค้ามือสอง ไส้กรอก โอ้ วันนี้ตลาด พ่อค้าแม่ค้าเยอะเลยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไก่ย่าง เดี๋ยวจะซื้อไปให้น้องหมาที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอเขาเลือกก่อน ซื้อไก่ย่างเรียบร้อยแล้วกลับไปต่อ อืม มีแคคตัสด้วยนะคะ โอ้ กล้วยเล็บมือนาง รสชาติเป็นยังไง ยังไม่เคยกิน เมื่อเคยกินไหมกล้วยเล็บมือนางอร่อยไหม ลองไหม แต่เนื้อมันน้อยเนาะ กล้วยเล็บมือนางหวีละสิบบาท มีถั่วเหลือง ถั่วเหลืองถั่วแระ เนี่ยแตงกวาอย่างเงี้ยอ่อนดีไม่ชอบหรอ โอ้นี่ขึ้นเดินเยอะเลย ร้านผักเยอะเลยนะคะ นี่ก็ร้านผัก เดี๋ยวซื้อต้นหอมก่อน ซื้อต้นหอมผักชี ฮะ นี่ไงต้นหอมผักชี อ่ะต้นหอมผักชีกับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ต้นหอมเหมือนกัน ต้นไหนดี เมื่อเดี๋ยวไปเอากระเทียมเจียวให้แม่สองห่อตรงนั้นอ่ะ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวพี่ก่อน กระเทียมเจียวตรงนั้นนะลูก เห็นไหมซองสักสิบบาทอ่ะ เออ มาสองซอง นี่นะคะ น้ำผักชีแล้วก็กระเทียมเจียว อันนี้ไว้ขาย สามสิบบาทนะ อ่า อันนี้มะขามคลุก อยากกินมะขามคลุก อันนี้คลุกแล้วยี่สิบ
จ้า
ยังไม่คลุก
อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน
ยังไม่คลุก
ขออันแรก
อันไหน
อันแรก
เนี่ยเหรอ
ใช่
เอาเนี่ยเอานี่ ถุงหนึ่ง ยี่สิบบาทเดี๋ยว อ้าวอันนี้ก็มะขามคลุก เอาอีกถุงหนึ่งสองเจ้าเลย ยายเอามะขามคลุกค่ะเอาเอาใส่รวมกับของหนูอะ
เหลือถุงเดียว
นั่นแหละ เดี๋ยวนะคะเอาตังแป๊บ มะขามคลุกอ่าไป ซื้อข้าว วันนี้ร้านปลาไม่มาค่ะวันนี้ร้านปลาไม่มา ซื้อข้าวไปให้น้องหมาก่อนเอาข้าวธรรมดาสองถุงค่ะ
เอ้า
เดี๋ยวนะคะ ซื้อข้าวข้าวข้าวธรรมดา ให้น้องหมา อ่าน้องเมย์รับ อึบดูเออช่วยแม่ถือสิถ้าแม่มาคนเดียวยิ่งนั่น ไป ไปเดินไป ร้านผัก วันนี้มีจะมีลาบไหมเนี่ยอยากกินลาบเลือด นี่ลาบเลือดที่เราต้องการ ชอบชอบมากเลยนะคะลาบเลือด เอาลาบเลือดถุงหนึ่งค่ะ สี่สิบบาท จ้ะ ได้ลาบเลือดแล้วเดินต่อ ร้านขนมจีน
ไอ้ปัน
ไหน
ไอ้ปัน
ไหน
เสื้อชมเสื้อฟ้าลากจริง
ข้าวต้มมัด
แม่หัวหนูดีไหม
ปลาทู ว้ายปลาไหลเมย เมยปลาไหล ปลาไหลไข่มดแดง หน้าตาเขาเล่นระนาด มีเปิดหมวก เปิดหมวกเล่นระนาด
ให้ลุงไหม
อ่าให้ตา อ่าน้องเมยช่วยตา อ่าเล่นระนาด ตาเล่นเพาะซะด้วย เสร็จแล้วสุดตลาดแล้วนะคะ ค่ะ นี่ เสื้อสวยเมยน้องเมยสามสิบห้าบาท สำหรับ
ให้ปันไปแล้ว
คลิปนี้ก็พามาชมตลาดนัดวชิราลงกรณ์นะคะอยู่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องค่ะเป็นตลาดนัดที่ป้าแต้เดินประจำนะคะก็จะมาซื้อกับข้าวนะคะแล้วก็
แม่ ถ่ายรูป
ซื้อของไว้ขายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ